สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง บ่เว้าพร่ำทำเพลง กินข้าวแลง
เอาปลาหมึกนะ
ปลาหมึก แมงทอด แจ่วพริกป่น
ทำไหม เบบี้ไก่
แจ่วพริกป่น
แมวขี้หนู เบบี้ฟอง เบบี้รักแท้
ข้าวแลง ฝนตกตั้งแต่บ่าย 3 เช้าปานนี้ยังบ่หยุด บ่ได้เฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ด แจ่วพริกป่นซื่อๆ แมงทอด จิ้งหรีดทอดพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆ มือคือดำ กินบ่เข้า
เข้า
อร่อยนะ
บ่กิน
แมงทอด หนวดปลาหมึก มือสกปรก หยิบไข่ออก ไปวาดสีใส่อันนั้น บัดนี้มันลอก ติดมือจน แมงทอดพี่น้อง ทอดใส่ใบมะกรูด ใส่ตะไคร้ ทอดใส่กระทะ ไม่ได้ทอดใส่หม้อละ
ไปจด
ปลาหมึก ปลาหมึกก็กินหลายก็บ่ดี ท้องอืด
หายใจติดปาก
แซ่บพี่น้อง แมงทอด แมงเลี้ยงเอง มัน ไข่ บ่คือเฮาไปซื้อตลาด ซื้อตลาดมันบ่มัน มันโบ
โบ
ฮ้อน ฝนตกคักตกแน่ ตั้งแต่บ่าย 3 พายุเข้าอีก อ้าว ปลาหมึกก็บ่อยากพี่น้องอะ ยังอยากหยังเดียว ปลาหมึกอะเต็มถ้วยอยู่ มาเด้อ มากินปลาหมึกซอยกัน กินได้สองอันพี่น้อง สองชิ้น กินข้าวกับน้ำพริก กับแมงทอด กินเยอะๆนะมันท้องอืด ปลาหมึก มันแน่นเอิงเริงเอิงเริงเลยพี่น้อง กินบ่ได้คือเพิ่น
มาแล้วคุณยายอ้วน เตียพร้อม
คันกินเบิดถ้วยงานจานนี่บ่ปลาหมึกมื้อแลงนี่นอนบ่ได้
ทำไมล่ะ คุณยายเอา หนีบไว้ตรงนี้เอง
จะกินแต่ข้าวกับแมงพี่น้อง
กับมาม่า กับมาม่าเด้อพี่น้องมาม่า ฮู้จักมาม่าอยู่ เอามาม่าก็คือของกิน
ฝนก็ตกข้างนอกนี่ แต่ว่าข้างในก็อบอ้าว แมงทอด
โอ้ย อบเอาไปไว้อะ อบเอาไปไว้หั่น
ใส่ใบมะกรูด ใส่ตะไคร้ ทอดให้มันสุกแล้วก็ตักออกมาแล้วก็รสดีใส่เด้อพี่น้อง บางคนเขาก็ใส่พริกไทย ยายก็บ่มักอีกพริกไทย ใส่รสดีคลุกๆ เข้าไป แซ่บพี่น้องเอ้ย บ่ต้องไปใส่หลายอย่าง บ่ต้องไปใส่เกลือเด้อ มันเป็นขั่ว มาทอด ทอดกะว่ามันสุก มันกรอบนะ แล้วก็เบิ่งว่ามันมักกรอบคักกรอบบ่คัก ก็ตักออก ตักออกแล้วก็เอาอันนี้ใส่ รสดี คลุกกันเข้าไป แซ่บ อันนี้อันใบมะกรูดนี่ก็กรอบกินได้เลย ตะไคร้ก็กรอบ กินได้ เป็นสมุนไพรเลย กินเข้ากันไปเลยเนาะ เฮ็ดจั่งใดล่ะกับปลาหมึกข่อยบาด สิห่อไปให้หมู่กินมื้ออื่น อิ่ม กินปลาหมึกสามชิ้น อิ่มอึ้งลึงพี่น้องเอ้ย ตาย กินข้าวแลงฝนก็ตก มืด ออกมาซื้อหยังก็บ่ได้ บ่าย 3ไปรับหลานก็ ตกว่าซั่น ฝน ตกคักตกแน่ ประทางอยู่บ้านเฮาเฮ็ดนาบ่ตกพี่น้อง ทางนี้บ่เฮ็ดนาฝนตก เปียก ขับรถกะ บ่เห็นฮอดทาง ฝนตกแฮงเนาะพี่น้อง ขับรถบ่ค่อยอันนั้น เฮากะระยะบ่ถืก อัน ระยะห่างแซงอิหยังจั่งซี้นะ รถใหญ่นะ เพราะว่ามันฝนตกแฮง มันมองบ่ค่อยเห็น มาเด้อ ไผทันได้กินข้าวแลง กินหลีทอด กินเป็นกับแกล้มก็ได้เด้ กินเล่นเปล่าๆก็ได้ แซ่บ แมงเลี้ยงเอง มันบ่โบคือเฮาซื้อของเขาได้ ซื้อที่เขาเอามาส่งบิ๊กซีน่ะ มันโบข้างในพี่น้อง มันบ่แซ่บ อันนี้เฮาทอดสดๆ มันแซ่บ
ยาย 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 ยาย
เดี๋ยวมันอันนั้นมันสิถืกกันหม่องดักหนู
ดัก ดักนะ ดักหนู คุณยายอยากนะ ปิดกล้องยังนี่
ทำไม
ก็ติดเก็บอะ
เสือเขาบ่ใส่
ไม่อยากใส่ มันฮ้อน
ก่อนหนูอยากอาย
บ่ บ่อาย เป็นผู้ใหญ่เลย บ่
อายคุณน้าเพิ่นเนี่ย อายคุณป้าเพิ่นเนี่ย
เอ๊ะ คุณป้าใส่
นำเปิดเบิ่ง อู้ย คือมีหลานอ้วนแท้
แต่มีเลยนะ หลานกินเยอะ ก็บ่ต่อไป What the What the
กินเยอะเลย โตมาบ่สวย หุ่นบ่ดี
กิน
อ้วน บ่สวย
ก็อยากกินเยอะ แล้วบัดนี้
ต้องกินหน่อยๆ จะได้โตมาหุ่นดีสวย
บ่สวยดอก หุ่นนะ กินได้ไหม
หยิบเองพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง มาลงพอให้หายคิดฮอดเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ลงหลายมื้อหลายเว็น ยายก็บ่ค่อยสำบายปานใด ขายของก็บ่ดีพี่น้องเอ้ย ไปขายของก็งักไปอยู่ดอก เทิงร่างกายก็บ่ค่อยอันนี้ปานใด อุ้ยๆ อ้ายๆ อ้วน ไปไสก็ยาก
อือฮึ
ข้างนอกก็บ่ได้ออกไปพี่น้องเอ้ย
เออ
ทะเลทะลอกก็บ่ได้ไปนำหมู่เด่น
ตุย
มีแต่ให้อันกินแล้วนอน กินแล้วนอน อ้วน
อุ้ย
ไปไสก็ยาก อึดอัด คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้ช่องมาดามหลีดกับหลานให้เด้อนี่ นี่สองคนนี่อ้วนแข่งกันเด้อ โอ้ย เสื้อก็บ่ใส่
เราบ่อยากใส่
เสื้อก็บ่ใส่ บอกว่าให้ไปอาบน้ำ บ่ใส่ฮอดเสื้อ
บ่ใส่
คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า หวัดดีจ้า หวัดดีจ้าก่อนแพตตี้
สวัสดีจ้า